กรณีอยากเริ่มฟื้นฟูความรู้กฎหมายอ่านหนังสือเล่มไหนดีครับ กรณีทำงานทนายเตรียมสอบเรียนผู้ช่วยในอนาคต
ก็ง่ายสุดก็คือเรียนเนเลย ไม่ต้องย้อนเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
ก็คำบรรยายเนค่ะเนาะค่ะ
ครับ ลงคอร์สเนหนึ่งขา
อืม
เริ่มจากเนเทอมมาหนึ่งขา
ใช่เป็นอาจจะเนอาญาก่อนก็ได้เนาะอืมค่ะ
ใช่ขาไหนก็ได้ เพราะว่าได้ใช้งานอยู่แล้ว
ค่ะ เป็นผู้ช่วยทนายความ2ปีนิติกร4ปีเป็นทนาย1ปีจะเริ่มสอบเนแล้วขอคำแนะนำหน่อยครับ
ก็ลงเทอมนี้เลย สตาร์ทที่หนึ่งขา หลับตาจิ้มเลย แพ่งก็ได้อาญาก็ได้
อืม
ถ้าลงคอร์สติวก็ไม่ต้องคิดเยอะทุกอย่างเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดจะต้องเลือกหนึ่งขานะถ้าประสบการณ์ขนาดนี้ก็จิ้มอะไรก็ได้
ค่ะ
แพ่งก็ได้อาญาก็ได้หนึ่งขานะครับ แล้วก็ถ้าไม่ลงติวก็คือสั่งคำบรรยาย ตัวบทข้อสอบเก่าเอาอยู่ ครับไม่ต้องไปอ่านอะไรเลอะๆนะครับบางคนไปซื้อหนังสือเล่มโตๆไม่จำเป็นนะไปอ่านหนังสือหลายรอบนะเวลามาทวนตัวบทฝึกทำข้อสอบดีกว่า
ค่ะ ลองดูจากที่เราถนัดก็ได้ค่ะว่าเราถนัดขาแพ่งหรือขาอาญา
อืม
ถ้าขาอาญาก็คือจะเน้นว่าตัวบทอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่ามันก็จะต้องแม่นยำกว่า
อืม
เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของกฎหมายพิเศษเยอะกว่า ก็คือมีกฎหมายพิเศษ4ข้อเนาะแต่ถ้าแพ่งอ่ะมัน8ข้อใช่ไหมคะเราก็กฎหมายพิเศษมีแค่2ข้อ แพ่งเนี่ยมาตราอาจจะไม่ต้องแบบเป๊ะเชะเดะแต่ว่า มันเยอะกว่าแค่นั้นเองคือหลักกฎหมายแบบอาจจะใช้คำที่แบบอธิบายเราเข้าใจอาจจะไม่ต้องเป็นคำตามตัวบทเป๊ะๆก็รู้สึกว่าการตรวจก็จะอลุ่มอล่วยกว่าแต่ว่ามันเยอะจริงๆฉะนั้นขาแพ่งก็จะตามสถิติก็จะเป็นขาที่แบบว่าคนสอบได้เป็นขาสุดท้ายนะคะ